มาวิ่งไปแล้ว
เข้าหัว
ชุบหน่อยชุบหน่อยอยู่อยู่ตรงศพพี่เลยอยู่หลังหินอยู่หลังหินวงก็
สวยล้มล้ม
ล้มตายตายตาย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเลยเลยเนี่ยเย็นเนี่ยเย็นเนี่ยโหลเย็นเนี่ย โหลได้เย็นเนี่ย
มีที่มีมี
ไปมาไปมา
หลังมาเอ็มจี
เสียงให้เดินน้อยกินเนี่ย
โอเคโอเค เอเคตาย เอเคตาย
ไม่กี้ใครวิ่งมาไอฟิว
ผมเห็นแล้ว มันยิงผม ตายหนึ่ง
สรรเสริญมึงเลย
ปืนตัวเปล่ามันมีค่าได้หมดเลย เปล่า
ตายสองตายสอง ตายสามหมด
จะย่อยของ
ตายหนึ่งคือเต็มทางบ้านแคมป์บนบ้านเรา
หายแล้ว
บ้านเลดอะโดนเลดอะไหนนะที่ไหนนะ
บ้านเราโดนเลด
ไม่ไม่ไม่บ้านแคมป์เล็กคือเต็มเลย เราไม่กลับตายสองคือเต็มนี่เลยบนนี้เอก็มี ตายหนึ่ง ตายสอง เรือล้มเรือล้มเร็วเร็ว
ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือหน้าเนี่ย โอ้ยเนี่ยคืออะไรวะ
ล้มล้มล้ม
รอยเอ็มจีมาหน้าเลย
ล้มล้มล้มเอ็มจีล้ม
เอ๊ะเอามา
เคตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ปวดตาย
เอเคเอเคตาย เอเคตาย
เคไม่เจอ
เอเค
เอเคมันตาย ยังยังยัง
เอเคก่อนนั่นนึง
ตัวเปล่านะ
ระวังระวัง
เอาวิ่งขึ้นเขาเนอะ เอ็มจีฆ่าตาย
เอเคหาย โดนสองนัดล้ม
เออสวย
มันอยู่ข้างนอกหมดเลยแม่ไม่ให้พวกนั้นแบบ ป่ามาด่าเลย
ตายหนึ่ง
บูทหน่อยบูทขึ้นหน่อย
แน่ใจนะ แน่ใจนะพ่อหนุ่ม
บนเขาได้ ล่างบ้านตาย
สวย ตัวไพตันเจ็บหนักอ่ะ
ตัวไปตันตาย
สวย
ผมได้แค่นี้แหละครับผมได้แค่นี้แหละ ผมได้แค่นี้แหละครับพี่ เอาหัวก่อนโดน โดนล้ม กูโดนข้างบ้านยิงใส่ไอ้เจ็ดข้างบ้าน กูนอนกูนอน
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
มันมีมันมีตัวมาอีกมันมีตัวมาอีกไอ้ไผ่มึงรีบๆทำอะไรสักอย่างดิลงมาเก็บของดิล่างบ้านนี่ควาย
ที่ไหนอะ ข้างบ้านเลยเหรอ
มันมาอีกตัวมาอีกตัวนึง เร็วเร็วเร็วไอ้ไผ่ลงมาเลยเออ ระวังระวัง
ตายมันอะ
เออ
ตายวะ
มีสามตัวข้างล่างบ้านกูล้มละ
กูก็ล้มละ
มันเก็บไอเคกูแล้วนะตัวหนึ่งอ่ะ มาอีกสี่ตัวเยอะ
ผมตายว่ะ
มาอีกสี่ตัว
ฮัลโหลฟ้ากูเปล่า
ตายอีกสองกูลุกขึ้นมา
มึงลุกเหรอมึงรอดอยู่นะ
เออกูลุกตายอีกสอง
แล้วพี่ตายอ่ะ
เฮ้ยฟ้าเสียงไมค์
ก็รอ
แตก
ไหนพี่
รออยู่
แตกหมด
ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ตอนนี้ที่อยากจะหาแล้วแม่ตอนนี้เครียดอยู่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากลุ่ม กลัวไมค์จะสะท้อนไง
พี่ฟ้าตายไหม
ยังเลย
เอเคตาย double headshot
สวยสวยสวย
เก็บของให้หมดลงมาเก็บของ
ได้ได้ได้
หนึ่งร้อยวิรอ
ตายอีกตัวหนึ่ง
สวยสวย
เล่นเวอร์กันทุกคนเลยมันอะ